สวัสดีครับแฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยแล้วก็แฟนเพจตลอดชมวัวลานนะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาชม วัวลานอีกทีมงานหนึ่งนะครับ ของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ทีมงานนี้ซึ่ง พื้นที่ตรงนี้ก็คือบ้านป่าขาดเนาะ
ครับผม
บ้านป่าขาด ตำบล
ตำบลบางขุนไทรครับ
บางขุนไทร
อำเภอบ้านแหลม
บ้านแหลมเนาะ
ครับผม
บ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ทีมงานนี้นะครับ เวลาออกลานนี่ใช้ชื่อทีมงานอะไรครับเนี่ย
เพิ่มปลาคาครับ
เบื้องป่าขาด
ครับผม
นะครับ ที่มานั่งพูดคุยกับทางผมวันนี้ ก็จะมีปื้มนะปื้มป่าขาด แล้วก็อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรเนี่ย
ต่อครับต่อราคา
ต่อ อีกท่านหนึ่งก็คือบาสเนาะบาสสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทางทีมงานนี่นะ
ครับผม
ที่อนุญาตให้ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยมาทำงานถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวลานนะ
ครับผม
วัวลานชุดนี้มีทั้งหมดกี่ตัว
ก็หลายสิบอยู่นะ
หลายสิบ
ครับผม
ถึงประมาณเท่าไหร่
เพราะว่า 30ได้
30-40 ตัวเนาะ
แต่ไม่ใช่ของแบบว่าไม่ใช่ของผมคนเดียว
ขึ้นเนี่ย
ก็คือทีมงานนะพูดง่ายของทีมงานปื้มมาพูดง่ายเนาะ
นะก็แบบ ใช่ ครับผม
มีรุ่นไหนบ้าง
ไม่ส่วนตอนนี้ก็มีแบบรุ่นจิ๋วกับรุ่นเล็กครับเพราะว่ารุ่นกลางกับรุ่นใหญ่ผมได้เล่นไปแล้ว
ไม่เล่นแล้ว
ครับผม
อ๋อมีรุ่นจิ๋วกับรุ่นเล็กเนาะ
ครับผม
รุ่นเล็กนี่มีประมาณกี่ตัว
รุ่น
เอาทั้งทีมงานนะทั้งทีมงาน
มันก็ใส่เล็กกับจิ๋วมันก็ใส่คะกันได้ใช่ครับผม
ไปด้วยกันได้ อ๋อ
มันคะกันไง
ก็คือถ้า เราอาจจะ สลับกัน
ว่า
มันจะเน้นที่บ่านอกกับบ่ารองที่ว่า
ใช่ใช่ครับ
ต้องเน้นจิ๋วกับเล็กจริงๆนะแต่คานอาจจะสลับกันได้อย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะเนาะ
ต้องดูคู่ต่อสู้
ดูสู้ว่าเป็นยังไง
ใช่ถ้าเขามาเครื่องก็ขยับ
ขยับ
กลับหัวกลับหาง
กับหัวกับหางได้แล้วแต่ ทีมงานของปื้มป่าขาดนี่ มีมานานยังทีมงานนี้
ก็เพิ่งมี
ชื่อใช้ชื่อเนี้ย
ครับเพิ่งมีมาเมื่อประมาณ2 ปีนี่แหละตอนที่ผมแทงวัวเป็นเนี่ย
2 ปี อ๋อแล้วผม2
ครับผม
ปีก็อย่างเมื่อกี้บอกว่าหลังโควิดใช่ไหมอ๋อหลังโควิดแล้วเรา
ใช่ครับ ก่อนโควิดก็ยังเป็นแบบเด็กๆอยู่ยังแบบออกไปซ้อมแบบซ้อมได้เสียละเล็กๆอยู่เงี้ยครับ
โทษนะถามอายุหน่อยตอนนี้รู้สึกอายุปื้มน่าจะไม่เยอะ
ผมอายุ20ครับ
ถือว่าเป็นวัยรุ่น
ครับผม ยังวัยรุ่นอยู่
อย่างบาสเท่าไหร่บาสอ่ะ18
ครับผม
เพิ่งจบป.6 เลยนะเพิ่งจบโอ้นี่ก็เป็นลูกพี่เนาะลูกพี่ที่ต่อเนี่ยอายุที่ประมาณเท่าไหร่
35
35เนาะประมาณ35อย่างต่อนี่ก็ไอ ก่อนที่จะมารวมกับทางปื้มของรุ่นน้องเนี่ย ทางต่ออยู่กับทีมไหน
ก็
ก็ผมก็เพิ่งมาเล่นโควิดนี่แหละ
ใช่
แล้วก่อนนั้นน่ะ
ตอนนั้นก็ไปเหมือนเนี้ยครับไปวัยรุ่นทั่วไปก็ไปมั่วเขามั่งอะไรมั่ง
ไปกับเขา
ไปเที่ยว
ไปกับเขามั่งไปเที่ยวไปเล่นเดิมพันมั่งไปดูงัวมั่ง
แต่เราไม่ได้ไปเอาวัวไปเล่นลานนะเขาอ๋อไปดูเฉยๆอ่ะ
พอเริ่มโตเริ่มชอบก็มีกำลังซื้อก็ซื้อเข้า
คนดู
อะไรแบบนี้
เดี๋ยวถามปื้มนิดหนึ่งความเป็นมานิดหนึ่งว่า ความเป็นมาในการเล่นวัวลาน บ้านปื้มนี่เล่นวัวลานทั้งพ่อแม่พี่น้องเล่นไหม
พ่อแม่ผมไม่เล่นครับแต่ว่าผมอยู่กับตาไงผมอยู่มาตามันตั้งแต่เด็กๆแล้วแต่ตาผมเล่นมาตั้งแต่ผมเด็กๆไง
ส่วนใหญ่เพชรบุรี ตา อืม อืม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 
ผมก็เลยแบบอยู่กับวัวมาตลอด
อืมอืมอืม เด็กเด็กๆก็ไปส่วนใหญ่ไปลานไปกับใครพี่ว่า
ก็ เป็นยังไงครับ
เวลาไปลานไปอะไรพวกนี้ไปดูไปอะไรไปใครพาไปดูลาน
อ๋อตอนเด็กๆอะนะ
ตอนเด็กๆอะ
ก็ไปกับตาเนี่ยครับ
เลอ
ครับผม
อืมอืมอืมตาก็พาเล่นไป พาไปดูไปอะไรวะเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
อืมอืมอืมตอนนี้อายุ20
ครับผม
มีหมายความว่าเราตั้งทีมปื้มปากขาดตั้งแต่อายุ18เนาะตั้งแต่ม.6 อ่ะพูดง่ายเนาะ
ก็ ได้ครับ
อืมอืม แล้วก่อนหน้านั้นที่จะมาเป็นปื้มปากขาดได้อยู่ทีมงานไหน
ก็ทีแรกตอนผมเด็กๆก็ตาผมเล่นวัวอยู่กับพวกลุงชีพธนาคารเนี่ยพวกพงษ์ดำพิงแดนเนี่ยครับ
อ๋อเหรอ
ครับแล้วก็พวกทีมงานผู้พันยูนองสโน แล้วทีนี้ผมแบบผมโตแล้วแบบเอาวัวไปซ้อมเองอะไรเองพันเนี้ย
อ๋อ อืม
ได้แล้ววัวในหมู่บ้านวัวเด็กๆมันก็เยอะอะ
อืม อืม อืม
ผมก็เลยแบบ ตั้งพวงเองนะ
อืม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  แล้วทางบาสอ่ะ ก็ไปด้วยกันตลอดนะเนาะบ้านอยู่ใกล้กันก็ไปลานด้วยกัน
ครับผม ก็ทีแรกมันก็ไม่มีหรอกแบบเด็กๆอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ผมเล่นคนหนึ่งอ่ะมันก็แบบ
ก็ลุ้น
ใช่มันก็อยากเล่น
ก็อยากเล่นอ่ะ พอทางปื้มเล่นก็คนอยากเล่นด้วยกันอ่ะก็เลยหาวัวกันมาเล่นกันอ่ะ
ใช่ใช่ครับ ใช่
อืมอืม2 ปีที่ผ่านมา ก็เริ่มเล่นรุ่นไหนก่อน2
สอง
ปี
วัว
แรกๆเลยเล่นรุ่นไหน
ทีแรกผมเล่นวัวกลางครับ
วัวกลางใช่ไหม
เพราะว่าตาผมตอนนั้นตาผมยังไม่หยุดตาผมก็มีวัวกลางอยู่สองสามตัว
อ๋อ
แล้วทีนี้ก็รวมๆกันบ้านนู้นตัวบ้านนี้ตัวมันก็ครบ
อืมเล่นรุ่นกลางก่อน
ใช่ครับ
รุ่นกลางตอนที่เราเล่นแรกๆนี่ก็คือใช้ชื่อปื้มปากขาดไปเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วไอ้วัวแรกๆนี่เป็นลูกของตานี่เป็นวัวลูกเกิดเลือกซื้อมา
วัว ลูกเกิดครับ
อ๋อผมหมายว่าตานี่มีแม่เหล่าเหรอ
ดามีวัวฝูง
เริ่มมีฝูงเหรอ
อยู่มีวัวฝูงประมาณสัก60-70 ตัวได้
โอ้ตัวนี้ยังอยู่ไหม
อยู่ครับอยู่ตรง
เนอะ โอ้ยังอยู่เหรอ อืมอืมอืมโอ้เนาะ ก็เอาวัวมา เอาวัวจาก
จากฝูง
คอกจากฝูงมาเล่นทั้งนั้นเลยในไอ้รุ่นกลางเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดีไหมแรก
มันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะหรอกวัวมันก็วัวผมมันมีแบบสามสี่ตัวเงี้ยที่ใช้ได้
ๆอื
แล้วทีนี้แบบก็รวมคนนู้นตัวคนนี้ตัวแต่ว่าที่คัดไว้มันก็ดีตอนนั้นที่เล่นนะ
ม อืมอืมอืม
ครับผม
มีตัวไหนที่สร้างชื่อให้แรกๆทีมงานเราแรกๆบางคือรุ่นกลางเนี่ยที่ว่า
มัน
คนรู้จักทีมงานเนี่ย มีไหม
ก็มีมันตาย
เออ มีชื่ออะไรบ้างอะ
<laughs> มีชื่อไอ้จักรครับ
ไอ้จากนี้ก็เป็นลูกเกิดดีเนาะ
อ่า ลูกเกิดครับ
อืมนี่เป็นบาทไหนไอ้จักรเนี่ย
มันได้ทุกบาร์ครับ
ไอ้ทุกบาทเลย
ใช่ครับ
นอกลองนอก
อื ม ได้หมดเลย
ถูกผูกนอกชนะมาสัก
ไม่มีใครสู้ก็
ประมาณ 3-4หน
จัก
อืม
ทำรองชนะมา
ไม่มีใครสู้ก็จักไป
ทำรองชนะมา3หนครับแล้วก็หนสุดท้ายทำรองที่หลานบ้านกลุ่ม
โอ้
ตาย
อืมอืมก็คือเขาเสียในสนามมาพูดง่ายเนาะเสียในสนามอ่ะอืมอืมโอ้น้องก็ถือว่าเป็นวัวตัวหนึ่งที่สร้างชื่อเนาะไอ้จักรเนาะ
ใช่ ครับผม
ลูกเป็น เดิมเดิมนี่เป็นอย่างวัวจากฝูงเนี่ย เป็นเหล่าที่ไหนเป็นลูกเกิดเหล่าเขาเหล่าเดิมๆเขานะ
แบบ ลูกเกิดแบบตาผมก็มีแบบ
หรือว่าเป็นดั้งเดิม
มันก็มีหลายเรามีก็แบบพวกเราตะเล็กเราอะไรแบบนี้มันก็ปนเราดังๆก็มี
หรือว่าไป อ๋อเหล่าดังๆ ที่ไปหาซื้อมามันเนี่ย
อ่าใช่ครับ
อ
เราขืวัญ
ม
เราขวัญอะไรแบบเนี้ยมีมันก็มีปนในฝูงนะแต่ว่ามันก็แบบมันนานแล้วมันพอมารุ่นผมมันก็
อ๋อ
รุ่นลูกรุ่น
จืดจาง
มัน
หลาน
ไปหมดแล้ว
กลายเป็นเหล่าที่นี่เลยเพื่อนไง
อ่าใช่ครับ
อืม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 
ใช่
ไอ้จักรนอกจากไอ้จักรมีตัวไหนไหมที่ว่าแรกๆที่เราเล่นน่ะ
มีไอ้จากอัวเลย
บาลองบานอกเนี่ยตัวเนี้ย
แล้วก็มีไอ้ดอกมีดอกอีกตัวครับ
ไอ้ดอกนี่ก็รุ่นกลางเนาะ
อ่าครับแล้วก็เล่นด้วยกันแหละ
อืม สองไอ้ดอกนี่ตอนนี้ก็คือไปไหนหมดแล้ว
มันไอ้ดอกนั่นมันแก่ครับผมอ่าแก่แล้วผมใส่อาหารคนขาย
แก่แล้วตอนนี้แก่แล้วใช่ไหม โอ
มัน้แก่
ก็คือแก่แล้วเขาก็เสียไปเมื่อเนาะแก่แล้วก็เสียบาทนะไอ้ดอกเนี่ย
ใช่ครับ มันทำสามให้จักอยู่ตลอด
อ๋อทำสามโอ้ทำสามทำสามไม่จัก
อ่าใช่ครับ แต่ตอนที่ผมเด็กๆอยู่แบบมันก็มีวัวใหญ่ที่ขายให้นายกแดงไปตัวนึงครับชื่อแดงๆแต่ว่าตอนนั้นผมยังเด็กอยู่
อืม
แล้วพอผมมาเล่นวัวมันก็ไม่ค่อยมีบ้านนอกแล้วมันจะมีแต่วัวบาขานไง
โอ้
ใช่
อืมอืมจากลูกคอกจากลูกไอ้จากเหล่าที่บ้านนั้นเด้อ
อ่าใช่ใช่
อืมอืมเป็น บาคานไป
ใช่เพราะว่าแบบ
อืมอืมอืม
ตาผมเขาแบบไม่ค่อยฝึกวัวนอกเงี้ย
อืม
วัวมันส่วนมากจะเป็นวัวคานหมด
อืมอืมฝึกโปรคานดีกว่าอืมอืม
ใช่ครับ
เก่าเขาก็จะ
อืม
คนเก่าคนแก่เขาจะถนอมวัว
ถนอม
เออใช่ถ้าเป็นบานอกนี่ก็ต้องมัน
ใช่
วิ่งสวยๆก็ใส่คานไป
ใช่
เออ
วิ่งสวยๆก็ใส่คาน
ใช่ใช่ ถ้าบานอกบาอะไรมันรุนแรงเนาะพวกเนี้ยมันต้องสู้วัวต้องพอสมควรนะต้องใจถึงนะเล่นบานอกเนี่ย
ใช่
บางปี 2 ปีไม่ผูกเลยอย่างเงี้ย
ใช่
โอ้ โห จะปลูกทีก็คิดแล้วคิดอีกเอาดี
อ้าว
นี่
ไหมเอาดีไหมเงี้ย
คนโบราณก็จะเล่นเล่นสนุกสนุก
ดีนะแบบว่าเขาหยุดแล้ว
อืมอืมอืม
แบบดีนะแต่แบบตาผมหยุดแล้ว
อื
เขาก็เลยแบบพอผมเล่นอย่างนี้เขาก็ปล่อยให้ผมเล่น
ม หมายว่าตาก็หยุด
ก็
ตอนช่วงที่เราเล่นพอดีอะ
ไอตัวตายไอผมเล่นไอตัวตายใช่ใช่
ไอ้ตัวนั้นตายก็เลยตาก็เลยหยุดเล่นเลย
ใช่
อืมอืม งั้นพอเล่นบะไอ้วัวรุ่นกลาง แล้วก็มามีรุ่นจิ๋วรุ่นเล็กนี่นานอย่าง
ใช่ มามีรุ่นนี้ก็ที่ผมมาแบบรุ่นนี้แหละครับที่แบบ
นี่ รุ่นนี้คือต่อเนื่องจากรุ่นกลางเลยใช่ไหมเนี่ยชุดที่มีอยู่ตอนเนี้ย
นี่
เป็นรอยต่อเลย
จุดรอย
เป็นรอยต่อเป็นชุดก็คือจากชุดนั้นมาเลยจากที่ต่อกันมาเลยพูดง่าย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มารุ่นนี้
อ๋อ
เพราะว่าตอนนั้นแบบวัวกลางมันก็มีแบบคนมัน
อืมอืม
หาคู่ยาก
น้อยอะ แล้วอีกอย่างผมแบบก็ไม่ใช่แบบมีนายทุนไปซื้อวัวนอกมาสู้เขาไง
อืม อื
แล้วว่าวัวกลางมันก็ต้องใช้วัวนอกเก่งๆใช่ไหมล่ะ
ม อืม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 
ผมก็เลยแบบโละทิ้งไปแล้วมาเล่นวัวเล็ก
อืมอืม
วัวเล็กมันฝึกวัวนอกง่าย
ง่าย
วัวในทีมงานของปื้ม มี มีประมาณกี่ทีมถึงมารวมไม่เป็นปลื้มป่าขาด
อ๋อ ก็ทีแรกผมก็เล่นอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละแล้วทีนี้ก็มีโจนัสบ้านใหม่
บ้านใหม่
อืม
ก็เล่นด้วยกันครับ
อืม
มี
ออฟเจกต์สี่บ้างอะไร
แล้วก็น้าออฟเจ็กซี่บ้างอะไรเงี้ยก็
อืม
ที่ว่า
เรียกมาช่วยกันได้
ขาย
อืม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 
ใช่ครับ
เม็ดส้มให้ บ้านโยกไป
เลอ
อ่าใช่
อ๋อเป็นส้มเลยเหรอ
ใช่
เลอ
ของออฟเจกต์สี่เขาแต่ ทีนี้เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ ขายไป
เม็ดส้มอยู่
บ้านโยก
บ้านโยกใช่ไหม
นี่แหละตัวนี้แหละที่ว่าตัวนี้
เลอ
ก็ตอนนั้นมาผูกให้ผมลานเล็กๆนี่แหละ
ร้านเล็กๆใช่
เลอ
มีปัญหากันใช่ครับ
อื มเม็ดส้มนี่เป็นลูกเกิดหรือเป็นลูกเกิดที่นี่ใช่ไหม
เป็น
หรือว่าซื้อเข้ามาที่นี่แล้วก็ขายออกไป
ไม่ใช่ น้า
เป็นของเสียออฟเจกต์สี่
น้าออฟเขา อ่า
อืม
น้าออฟเขาน่าจะซื้อมาหมดเลยนะ
อ๋ออยู่ในทีมเดียวกันนะพูดง่ายอ๋อ
ครับ
ก็โยกโยกได้งัวกลางงัว
อืม
ใช่
จิ๋ว
อืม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 
ก็เรียกมาช่วยกันได้ครับมันมีประมาณนี้แหละมีโจนัสบ้านใหม่แล้วก็น้าออฟแล้วก็
อืม
พวกผง
มี พงดอนพิงแดงเนี่ยที่เรียกมา
แดง
อ๋อเสียพงษ์น้องพี่แดงนี่ก็มาดึง
ช่วยได้ อ่าใช่ครับเพราะว่าจะเล่นวัวแบบลอยๆเดียวกันหมดเลย
อืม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 
ใช่ครับ
แล้วในบ้านป่าขาดนี่ มีทีมงานกี่คนมีที่ว่ามีวัว
ก็มี
ประมาณกี่คน
มันก็มีวัวเด็กๆมันก็หลายคนนะเพราะ
ก็สองตัวสาม
อ่า
ย
ตัวอะไรก็
มี
ังบาสมีกี่ตัว
หกตัว
หกตัวเป็นรุ่นไหนบ้างบาส
ใช่
เล็กหมดเลยครับ
รุ่นเล็กหมดเลยอยู่ในนี้ไหม
ครับผม อยู่ครับ
อยู่ในนี้อืมยังต่อเลยต่อ
ก็เป็นรุ่นเล็กกับรุ่นจิ๋ว
ของผมสี่
ต่อเล็กหมดเล็กหมดเลย
เล็กจิ๋ว
ใช่ครับ
พูดง่ายไม่มีรุ่นละกลางรุ่นไม่มีละ
ไม่มีเลย
มีแต่เล็กกับจิ๋วอย่างเดียวตอนเนี้ย
ใช่ครับ
จิ๋ว
อืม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  ของ
เข้าจุดโดยตรง
ของปื้มตัวเนี้ยที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเราเนี่ยมีกี่ตัว
วัวนี่ห้าตัวครับที่ใช้ได้นะของผมอ่าห้าตัว
ที่ใช้ได้ที่ใช้ได้ห้าตัวเป็นลูกเกิด
เป็นลูกเกิดมั่งซื้อมั่งแล้วแต่ว่าชุดที่เล่นอยู่นี่ไม่ใช่ลูกเกิดเลยเพราะว่าวัวลูกเกิดมันอย่างตอนนั้นมันปั้นไม่ทัน
อืม
เนี่ย
ใช่
ตอนนี้ยังจิ๋วจิ๋วอยู่
ปล่อยเยอะนะ
วัวลูกเกิดยังปล่อยอยู่เลยนะ
ปล่อยเยอะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ได
ยังไม่ได้ต่อเลยครับ
้
อ๋อลูกเกิดใช่ไหมนะ
อ่าใช่ครับ
ก็หมายว่าที่อยู่ข้างหลังเราซื้อเข้าหมดเลย
ก็ซื้อครับซื้อมาแล้วก็ลูกเกิดเพิ่งขายไป
อ๋อ อ
ขายให้พวกหมอบีฟาร์มพวกลุงชัยร่องใหญ่ไปครับ
ื ม อืม
ลูกเกิดนะลูกเกิด
ดีไหม
ก็
ที่ขายไปอ่ะ
ดีครับเขาลุงชัยเขาขอไปไงผมว่าแบบยังไม่อยากขายแต่ว่า
อืม
ลุงชัยเขาขอก็ให้เขาไป
สุรชัยร่องใหญ่บางแก้ว
เออเนี่ยนานยังเขามาขอไปนานนะ
เมื่อไม่นาน
เดือนนี้แหละ
ก่อนหยุดนี่แหละครับ
เลอ
ก่อนหัวหยุดนี่แหละประมาณ
เออก่อนว่าหยุดยัง
เดือนเดียวแล้วมั้งเนี่ย
เลอ
ขายให้เขาไป65,000ครับ
เลอเป็น
หัวจิ๋ว
หัวจิ๋วใช่ไหม
ครับผม
บาทนะจ๊ะ
บาร์สามครับลุงชายเขาซื้อไปทำสาม
เออเอาที่มาทำสาม
ใช่
ซื้อในช่องสาม
ทองสามหาทองสามอย่างนั้นแหละ
ใช่ครับ
อืมอืม
นอกได้ลองได้
อืมอืมอืมโอ้เป็นเหล่าที่ไหนไม่รู้นะ
เราที่ลูกเกิดบ้านผมเลยใช่ครับ
ลูกเกิดที่นี่เนาะคือมันตอนอย่างที่พูดเมื่อกี้มันกลายไปเป็นที่นี่แล้วตอนเนี้ย
ใช่
มันนานจนมันนานแล้วเนาะ
อ่ามันนานใช่ครับ
มันนานจัดกลายเป็นที่นี่หมดแล้ว
ใช่
คือเราสืบสายต้นตอเนี่ยมันก็ยากกับพูดง่ายเนาะ
ใช่
คือมันปนเทกันหมดเลยตอนเนี้ยฮะ
ก็แบบบัวบ้านผมกับบัวที่บ้านผมส่วนมากก็จะเราดั้งเดิมก็จะเป็นแบบบ้านลุงปางครับบ้านลุงปางบ้านก็ทางอยู่ทางนั่นแหละบางแก้วนะครับ
อื ม อืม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  ห้าตัวสี่ห้าตัวของปื้มอยู่ตัวเนี้ยมีบาทไหนมั้ง
ก็มีบาคารมีบานอกอยู่ตัวครับ
มีบาทนอกตัวไหนชื่ออะไรบาทนอก
มีที่ปั้นไม้ก็มีเชื่อไอ้ทองครับ
ไอ้ทองตัวไหนตัวไหน
ครับผม เนี่ยตัวนี้
ตัวนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
นี่เลย
อ๋อนี่ครับ
เดี๋ยวค่อยพาดู
นี่ ที่เพิ่งปั้นใหม่ครับ
ไอ้นี่เพิ่งปั้นใหม่
ครับผมที่แบบว่า
นี่เป็นรุ่นจิ๋วหรือรุ่นเล็กเนี่ย
จะ มันก็เล็กได้จิ๋วได้ครับ
เออผมว่ามันจะไปเล็กก็ไม่เล็กแต่จิ๋วก็ไม่จิ๋วเนาะ
ใช่ใช่ครับ
เออ
ได้ครับได้
ได้
ไอ้นี่ซื้อเข้าเลยจนเนี่ยซื้อเข้าอะไรที่บอกงี้เนาะ
ไอ้ทองครับ
ไอ้ทองนี่ซื้อเข้าใช่ไหมซื้อเข้าหรือว่า
ซื้อเข้าครับ
ซื้อเข้าเนาะได้มานานยังไอ้ทองเนี่ย
ก็เอามาตั้งแต่แบบ ก็ซ้อมได้แล้วครับ
ซ้อมไปซื้อสนามซ้อมใช่ไหมเนี่ย
อ่า ใช่ไม่ได้ซื้อสนามซ้อมเราไปเห็นชอบ
ไปเห็นชอบก็เลยขอซื้อเอา
อ่าครับผม ใช่ครับ
วัวเพชรบุรีแล้วมั้งเนี่ย
วัวเพชรบุรีวัวลูกเกิดบ้านผู้ใหญ่ตุ่มดอนพับครับ
อ๋อเหรอ
อ่าใช่ครับ
เป็นไงซ้อมเป็นไงบ้างอะดีไหม
ดีเลยครับ
แต่รอลงสนามจริงนี่ลงยัง
ชนะมา
แล้ว
เลย
ชนะมาผูกนอกชนะมาหนหนึ่งครับทำ
ชนะ
เลย
รองชนะสองหน
ลองสองหน
ครับผม
นอกหนึ่งหนโอ้
ครับผม
ชนะพวนหลุด
เลย
พวนหนึ่ง
เลย
ใช่
ถูกนอก
เลย
ลุยไปแล้วเขย่าหลุด
โอ้ไม่เบาเหมือนกันเลยเนี่ยทางโอ้
ครับ
ไอ้ทองอันนี้เบาจำรู้จอ โอ้ผมคิดว่าจะโอ้
แต่ว่ามันแบบ
สามไฟต์
แต่ว่า
สองบาทสาม
ไฟแรกชนะคู่กันเลย
นอกรอง
อืม
ทั้งนอกทั้งรองเลยคืนเดียวครับ
เลย เลยโอ้ ล่าสุดก็คือก่อนหยุดที่บอกก่อนที่เขาจะหยุดเนี่ยนะ
ใช่ครับก่อน ใช่ก่อนหยุดนี่นะครับ
ก่อนหยุดนี่ชนะ
เจอวัวจังหวัดไหนเนี่ย
เป็นวัวที่เพชรนี่แหละครับ
ที่วัวเพชรเหมือนกันนะเนาะ
อ่า แต่แบบ
ล่าสุดนี่
มันยังไปผูกแบบไฟใหญ่ๆไม่ได้เพราะว่ามันยังแบบยังไม่แข็งแรงมาก
อืมอืมอืมมันยังอายุวัวก็ไม่เยอะเนาะ
อายุอ่อนอ่อนครับ
ยังอ่อนยังอ่อนอยู่
ล่าสุดนี่แพ้กติกา
เออ
หัวหลุด
อืมอืมอืม
ใช่
ลุยสุดพุดพุดพุดลุยไปแล้วแต่หัวหลุดก็ต้องแพ้เข้าไป
อืม อื ม ก็คือ ก็ไอ้ทองบ่ารองบ่านอกก็ถือว่าเก่งทั้งคู่เนาะไปได้ทั้งคู่เลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ยังงงอยู่เลยว่าคืนนั้นหัวหลุด
แต่ว่ามันได้ แค่สองบายแหละแต่ว่าบาคานมัน
อืม
วิ่งมันไม่ช่วยครับ
มันต้นมือ
มันไม่ชอบ
มันแรงอ่ะ
อ่าใช่ครับ
มันไม่ชอบ มันไม่ชอบมันชอบอยู่ข้างนอก
ใช่ครับ
ไม่ชอบยุ่งกับเจ้าบ้าน
อัดเขาพอไปไม่
พอใส่ข้างในมันไม่ช่วยอ่ะ
ไปปุ๊บมัน
มันไม่ช่วย
มัน
ไปปุ๊บมันติดพวนติดเพื่อนอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คือไปเกี่ยวเขาอะ
ไปเกี่ยวอึดอัดน่า
ใช่
เออ
รำคาญ
เออลักษณะวัวเขาไม่ชอบอย่างนั้นเนาะ
โคตร ใช่
เออมันเราก็ต้องดูด้วยเนาะเออกลายเป็นอย่างนั้นไปเลยเนาะ
ใช่
เออแล้วนอกจากไอ้ทองมีตัวไหนห้าตัวเนี่ยที่ว่า
ก็มี